ของตายคืออะไรรู้ไหมของตายเนี่ยคือคุณไปทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตนี้กูไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากมึง
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้คนรู้สึกถึงคำนี้เขาจะเห็นคุณเป็นของตายทันทีพนักงานบริษัทที่ไม่มีวันยอมลาออกยอมพร้อมถูกโขกสับกูไม่มีทางไปแล้วกูต้องอยู่ตรงนี้จนวันตายไม่งั้นไล่ออกกูหางานไม่ได้ฮะอันนี้คุณจะกลายเป็นของตายดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำอย่าให้เขาเกิดความรู้สึกนี้คุณต้องทำให้เขาเกิดความรู้สึกอะไรรู้ไหมกูรักมึงแต่กูพร้อมไปถ้ามึงไม่ได้เรื่องเพราะกูมีทางเลือกดังนั้นแน่นอนคุณต้องมีชีวิตของตัวเองนะครับมีการมีงานที่พอจะเลี้ยงตัวเองได้นะครับแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองมีกลุ่มเพื่อนฝูงของตัวเองมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันดูแล้วอืมเขาก็มีชีวิตของเขาอืมนะฮะมีทางเลือกเหมือนกันแต่เขาที่อยู่กับเราเพราะเขารักเราอันนี้คุณจะไม่กลายเป็นของตายหลายคนบอกแล้วต้องทำยังไงมีอะไรยังไงลองทักมาที่ Club Gig นะครับลองเรียนคอร์สชื่อ First Class ดูสักหนึ่งรอบเปลี่ยน mindset คุณใหม่หมดเลยนะครับคุณจะไม่กลายเป็นของตายให้ใครต่อไปแต่คนจะเข้ามาให้คุณเลือกแล้วเดี๋ยวเขานั่นแหละอาจจะเป็นของตายสำหรับคุณสนใจทักเข้ามาได้สำหรับใครที่ดูอยู่ใน TikTok ทักมาที่โปรไฟล์ผมได้เลย